สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมตัวอย่างใหม่ของ แบทแมน ในเวอร์ชันของ Matt Reeves ที่นำแสดงโดยโรเบิร์ต แพตตินสันเนี่ยได้ออกมาแล้วนะครับผมเราก็เลยอยากจะทำคลิปแบบใหม่กันบ้างนะครับ คือเราจะมาดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันเลย พูดตามตรงนะครับผมว่าผมก็ยังไม่ได้ดูเช่นกัน เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยนะครับไปงานวันเกิดเพื่อนมานะครับผมก็เลยตื่นมาแบบงงๆในวันนี้แล้วก็เฮ้ยลืมไปวันนี้มันมีงาน ดี ซี Fandom ตัวอย่างใหม่ออกนะครับ ก็เลยเปิดเข้ามาดูปรากฏว่ามีซับไทยมาแล้วนะครับ ผมก็เลยเออ งั้นเรามาดูพร้อมกับทุกคนเลยดีกว่า อยากลองเปิดอะไรแบบประสบการณ์ใหม่ของการทำช่องกันบ้างนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มดูตัวอย่างแบทแมนอันใหม่กันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผม เราไปเริ่มกันเลยครับ สีแดงแจ๋มาเลย
From your secret friend.
Underneath the bridge,
Who?
top has sprung leak, and the animals I've trapped
นี่นี่คือจิมกอร์ดอน
Haven't a clue.
have all become my pets.
Let's play a game, just me and you. Any of this mean anything to you?
โอ้นี่แบทแมนมาแล้วมาแล้ว เท่อยู่นะ นี่ใครวะเนี่ย
You're becoming quite a celebrity.
โอ้เท่จริงโรเบิร์ตแพตตินสันของเรา ดู hardcore เนี่ย ดู dark อะภาคเนี้ย
Why is he writing to you?
นี่อะไรแคทวูแมน
If you are justice, please do not lie. What is the price for your blind
ชุดแคทวูแมนคือ real มากอะ
eye?
The hell are you supposed to be?
โอ้โหเอาหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อย
I'm vengeance.
แบทโมบิลมึงมาอย่างเท่ เออ เนี่ยแบทโมบิลที่เรารอคอยมันต้องเท่แบบนี้
This guy's crazy.
แจ๋วแจ๋ว รอดูเลยครับเรื่องนี้ แจ๋วแจ๋ว
You're part of this too. How am I part of this? You'll see.
เหมือน Winter Soldier มากเลยอะ โอเค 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 ขอเรียบเรียงแป๊บหนึ่งว่าเราเห็นอะไรกันบ้างใน ตัวอย่างนี้นะครับ อย่างแรกที่เราเห็นเลยเนี่ยนะครับผมคือ นี่ครับผมแอบแถวนี้เราจะเห็น Catwoman สู้กับแบทแมนถูกไหม ชุดของ Catwoman เนี่ย real มากๆเลยนะครับผมคือเรียกได้ว่าเวอร์ชันนี้จะต่างจากเวอร์ชันอื่นๆที่จะมีความแบบเหมือนเป็นโลก comic มากกว่าถูกไหมเราจะเห็นวายร้ายเนี่ยนะครับแต่งเต็มกันมากเลยแต่ถ้าเป็นโลกความจริงเนี่ยมันจะมีวายร้ายคนไหนแต่งเต็มแบบนั้นไหมมันไม่มีนะครับเวอร์ชันเนี้ยนะครับผมเขาเหมือนจะพยายามทำโทนของหนังเนี่ยให้มันเหมือนอยู่ในโลกแห่งความจริงมากที่สุดนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ทำแบทแมนมาดูโอ้โหมันเวอร์วังอลังการอย่างวายร้ายแต่ละตัวเนี่ยนะครับผมก็ดูเรียกได้ว่าแบบค่อนข้างจะมีความ real อะที่เป็นวายร้ายจริงๆแล้วก็หาอะไรมาปิดหน้ามาปกปิดปกหาอะไรมาปิดหน้ามาปกปิดอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นแบบการพรางตัวไปมากกว่าการที่จะแบบสร้าง costume สวยๆมาใส่ให้คนคอสเพลย์อย่างเงี้ยนะครับผมแล้วรถแบทโมบิลเนี่ยมึงเท่มากๆอ่ะจริงๆเนี่ยโอ้โห โคตรเท่เท่จริงๆยอมแบทโมบิลเนี่ยยอมแล้วไอ้เนี่ยอย่างเงี้ยฉากเนี้ยนะครับมันดู dark มากเลยนะน่าจะเป็นเหมือนคนถูกจับมาว่าแล้วก็เอาระเบิดติดตัวไว้อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นอะไรแต่แบบน่าจะประมาณนั้นแหละแล้วคิดดูแล้วถ้ามันมาแนว dark ๆอย่างเงี้ยหนังมันจะไม่ใช่ธีมเหมือนแบบว่าแบทแมนเวอร์ชันเบนแอฟเฟล็กอะที่จะเป็นแบบลุยๆหนังแอคชั่นอะไรแบบเนี้ยมันไม่น่าจะบู๊ขนาดนั้นนะครับอันเนี้ยน่าจะเป็นหนังแบทแมนแบบแนวค่อยๆสืบสวนแกะรอยมีฉากบู๊บ้างแต่ไม่ได้ว่าปล่อยพร่ำเพรื่อไม่ได้ว่ามีแบบบู๊กันทั้งเรื่องอะไรแบบนั้นโดยรวมเนี่ยคิดว่าโทนหนังน่าจะออกมาแนว dark dark สืบสวนหาตัวร้ายให้เจอนะครับผมซึ่งตัวร้ายเนี่ยนะครับเขาคือใครกันใช่โจ๊กเกอร์หรือเปล่านะครับผมจากที่เห็นมานะคิดว่าไม่น่าจะใช่นะครับตัวร้ายที่ชอบส่งข้อความอะไรแบบนี้ส่งคำใบ้มาอย่างเงี้ยนะครับผมส่งการ์ดส่งนู่นส่งนี่มาถูกไหมน่าจะเป็นนี่มากกว่านะครับริดเลอร์นะครับผมน่าจะเป็นริดเลอร์แล้วก็น่าจะมีตัวร้ายเนี่ยโผล่มาหลายตัวในหนังเรื่องนี้แต่ตอนนี้เราเห็นหลักๆแค่ริดเลอร์เท่านั้นแหละที่น่าจะเป็นแบบตัวร้ายจริงๆในหนังเรื่องนี้แล้วก็อาจจะมีตัวอื่นแซมๆเข้ามาบ้างแต่ตัวของผมเองเนี่ยคิดว่าอย่างแบบตัวของ Catwoman อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นวายร้ายร่วมถูกไหมแต่มันก็คงไม่ได้มีบทเด่นนะเพราะว่ามันแบบมีตัวร้ายหลายตัวเกินไปไม่ได้ครับผมอาจจะมีหลายตัวก็จริงแต่โผล่มาตัวละนิดตัวละหน่อยเนี่ยมันก็จะไม่ impact เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมสมมติมีตัวร้ายอยู่ประมาณสี่ตัวอย่างเงี้ยก็คงจะมีตัวหลักตัวหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นริดเลอร์นะน่าจะเป็นคนที่ดำเนินเรื่องไปแล้วก็จะมีตัวอื่นเนี่ยคอยๆแทรกเข้ามาแซมๆเป็นบทแทรกเข้าไปที่เหลือก็น่าจะดำเนินเนื้อเรื่องตามสไตล์คดีสืบสวนการแกะรอยอะไรประมาณนี้นะครับและนี่ก็คือตัวอย่างแบทแมนที่เรามา react พร้อมกันแต่ขอบอกไว้ก่อนนะว่าไอสิ่งที่เราได้พูดไปเนี่ยเป็นแค่การวิเคราะห์แบบเบื้องต้นนะเพราะผมก็เพิ่งดูครั้งแรกเหมือนท่านผู้ชมทุกคนนั่นแหละไม่ไม่ได้เห็นอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้นเดี๋ยวไว้จะลองไปนั่งทบทวนดูกันอีกหลายๆรอบนะครับผมแล้วถ้าเจออะไรเนี่ยจะเอามาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังกันอันนี้ถ้าวิเคราะห์ตรงไหนผิดหรือว่าเฮ้ยสุดท้ายมันไม่ใช่ริดเลอร์นะมันเป็นตัวอื่นเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้เลยในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์กด subscribe ให้เราเช่นเคยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ